สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานสถานการณ์น้ำกับกรมชลประทานนะคะ วันนี้พบกับดิฉันจิรประภานิมานะค่ะ และวันนี้เราก็อยู่กับดร.ธเนศสมบูรณ์ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะพูดถึงสภาพภูมิอากาศและปริมาณน้ำฝนของวันนี้กันก่อนนะคะ วันที่ 27 สิงหาคม 2567 ค่ะ ซึ่งร่องมรสุมนะคะ เลื่อนผ่านลงมาภาคเหนือตอนบนค่ะ แล้วก็ตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวตอนบน ส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะสำหรับปริมาณน้ำฝนสะสมนะคะ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาสูงสุด 3 อันดับนะคะ คือ 1 อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ปริมาณฝนอยู่ที่ 114.5 มิลลิเมตรค่ะ อันดับที่ 2 อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ปริมาณฝน 108.5 มิลลิเมตรค่ะ อันดับที่ 3 อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ปริมาณฝนที่ 97 มิลลิเมตรค่ะ และ ตอนนี้นะคะ ทุกท่านก็น่าจะอยากทราบแล้วว่าตอนนี้ในพื้นที่ของประเทศไทย ทางกรมชลประทานเราได้มีการจับตาหรือเฝ้าระวังพื้นที่พิเศษตรงไหนยังไงบ้างคะ
ครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาดูเรื่องการคาดการณ์ปริมาณฝนที่ตกก่อนนะครับจะเห็นว่ากรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้คาดการณ์ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงสิ้นเดือนนะครับก็จะมีฝนตกมากขึ้นนะครับจากช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับในเขตของภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนนะครับ ถ้าเหตุในเหตุตรงนี้ครับสิ่งที่เราต้องจับตาคือในพื้นที่เดิมนะครับที่เกิดอุทกภัยอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจังหวัดพะเยาแพร่น่านนะครับสุโขทัยนะครับตรงนี้เราก็มองว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะมีปริมาณฝนมาเติมลักษณะไหนเพิ่มเติมอย่างไร
ค่ะ
ครับแต่จากการคาดการณ์ครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้คาดการณ์ว่าฝนที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ยครับก็จะไม่เช่าช่วงที่ทำให้เกิดอุทกภัย
ก็คือตอนนี้ฝน
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็คือมีมากอยู่แล้ว
มีมากอยู่แล้ว
ก็ค่ะ ก็คือที่เราจะเห็นเรื่องของข่าวสารกันว่ามีพื้นที่น้ำท่วมในภาคเหนือตอนบนเยอะมากๆแต่ตอนนี้ก็เริ่มอยู่ในระดับที่ควบคุมถูกไหมคะ
ครับ ครับ คือตอนนี้ครับเหตุการณ์ที่เฝ้าระวังตอนนี้ครับ เราก็ต้องมาดูที่จังหวัดสุโขทัยเองนะครับเห็นว่ามวลน้ำนะครับที่มาจากพะเยานะครับมาจากแพร่นะครับน้ำที่แพร่ก็ลดละ
ค่ะ ค่ะ
ครับมวลน้ำส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาที่จังหวัดสุโขทัย
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าจากการที่น้ำที่เมื่อถึงสุโขทัยเนี่ยเราก็ใช้ระบบชลประทานนะครับ
ค่ะ
โดยจะใช้ตัวคลองยมน่านในการที่ผ่านน้ำจากแม่น้ำยมมาแม่น้ำน่าน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ครับก็ระบบตรงนี้ครับก็จะช่วยลดยอดน้ำที่จะผ่านสุโขทัยนะครับแต่ทั้งนี้นั้นครับปริมาณน้ำมวลน้ำปีนี้ครับค่อนข้างจะมากนะครับทำให้ เกิดปริมาณน้ำที่ล้นคันนะครับบริเวณแถวอำเภอสวรรคโลกนะครับอำเภอ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนถึงตัวเมืองสุโขทัยนะครับ
ก็คือสวรรคโลกศรีสำโรงตอนนี้ก็มีเป็นพื้นที่หลายพื้นที่ที่ได้ประสบอุทกภัยได้มีน้ำหลากเข้าถึงแล้ว
ศรีสำโรงครับ ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งตรงนี้ครับพื้นที่ดังกล่าวนะครับถึงแม้นะครับจะมีผลปริมาณฝนที่ตกเพิ่มขึ้นแต่ว่าไม่เท่าช่วงเกิดอุทกภัยแต่ว่าก็ถือว่าเป็นน้ำที่มาเติมอยู่นะครับฉะนั้นเราก็ต้องมีการเร่งในการระบายน้ำนะครับผ่านตัวเมืองสุโขทัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยตรงนี้ครับก็มีมาผ่านทั้งทุ่งมรกรรมเอง
ค่ะ
ตัวทุ่งมรกรรมเองครับ <coughs> จะเป็นทุ่งที่ใช้หน่วงน้ำนะครับ
ค่ะ
ที่รับน้ำจากตอนบนลงมาและใช้หน่วงน้ำก่อนที่จะมาลงสู่ ในเขตจังหวัดนครสวรรค์ผ่านพิจิตรมานครสวรรค์นะครับแล้วมาทาง
ค่ะ
ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองและอยุธยาและกรุงเทพมหานครนะครับก็จะมีคำถามว่า
ค่ะ
ปริมาณน้ำที่ท่วมจังหวัดสุโขทัยนะครับจังหวัด พิแพร่น่านนั้น
แถว โซนแพร่ทางภาคเหนือลงมา
จะมีผลกระทบต่อ
ค่ะ
กรุงเทพมหานครหรือเปล่านะครับก็มองว่าถ้าเรามาดูที่
ค่ะ
ลำน้ำน่านนะครับน้ำที่ท่วมจังหวัดน่านนะครับก็จะลงเขื่อนสิริกิติ์ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเขื่อนสิริกิติ์เองเนี่ยสามารถรับน้ำได้เป็นตัวเลขกลมๆนะครับประมาณสัก
ค่ะ
3,000 ล้านน้ำที่ลงมาเนี่ยช่วงน้ำท่วมเนี่ยครับลงประมาณสักอาทิตย์ละประมาณ
อืม
1,000 ล้านนั่นเอง
ก็คือทางภาคเหนือของไทยเราก็จะมีเป็นแม่น้ำยมกับแม่น้ำน่าน
ปิงไม่อยู่เหมือนกันน่านที่ติดตามอยู่
เน้นที่ตอนนี้ที่ติดตามอยู่ในส่วนของภาคเหนือก็คือทางน่านเนี่ยไหลลงสิริกิติ์เขื่อนสิริกิติ์ได้ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ทั้งหมดครับ แต่น้ำที่ท่วมแถวสุโขทัยเนี่ยครับก็จะมีทุ่งมรกำหน่วงนะครับแล้วลงมาปุ๊บก็จะมาสู่ที่พิจิตรนะครับพิษณุโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราคาดการณ์ว่าน้ำที่มาสู่นครสวรรค์ตอนนี้ครับน้ำนครสวรรค์ตอนนี้มีประมาณสัก1 ใน 3ของลำน้ำเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับซึ่งน้ำที่มาเติมเนี่ยก็คงคาดการณ์ว่าอาจจะมีน้ำมาประมาณสักครึ่งลำน้ำที่นครสวรรค์นะครับซึ่งเรามองว่าน้ำนครสวรรค์เนี่ยมันรับได้ประมาณสัก
ค่ะ
3,500 นะครับแต่น้ำที่มาเติมเนี่ยจากปัจจุบัน
อืม
1,000 เนี่ยอาจจะขึ้นไปสัก 1,500 นะครับซึ่งตรงนี้น้ำที่จังหวัดนครสวรรค์ก็จะรับอยู่ครับ
ค่ะ แล้วอันนี้เป็นคำถามจากทางโซเชียลมีเดียค่ะที่เขาบอกว่าในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าน้ำทางเหนือรู้มาหลายวันแล้วว่าจะต้องทางแพร่เนี่ยท่วมแล้วพอมาสุโขทัยแล้วสุโขทัยตอนนี้คือหน่วงไว้ด้วยความเพื่อที่ น้ำเนี่ยกว่าจะที่จะลงมาเนี่ยค่ะ
ทยอยลงมา
ทยอยลงมาแล้วทำไมทางนครสวรรค์ไม่สามารถไล่ไปให้
คือมันก็เป็น
หมดได้เลยเหรอคะ
ลักษณะของลักษณะการระบายน้ำเป็นลักษณะของใช้แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับฉะนั้นคือในเรื่องของการที่จะตอนนี้เราก็มีการคาดการณ์นะครับว่า
ค่ะ
ตอนนี้น้ำมันจะมีประมาณสัก จากเดิมจะเพิ่มขึ้นที่นครสวรรค์ซึ่งเราคาดการณ์แล้วครับประมาณสัก 3-4 วันเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นที่นครสวรรค์
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ครับเราก็มีการบริหารจัดการน้ำโดยใช้เขื่อนเจ้าพระยาครับตอนนี้เราเริ่มระบายเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
เพื่อจะพร่องน้ำเหนือนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยน้ำ ปริมาณมากครับจากแถวสุโขทัยเนี่ยยังไม่มานครสวรรค์
ค่ะ ค่ะ ช้า
แต่ทุกวันนี้เราพร่องแล้วนะครับโดยเราระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาที่เพิ่มการระบายแล้วครับ
เพราะว่า ซึ่งก็ต้องเฝ้าระวังในส่วนของพื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาอีกก็คืออาจจะได้รับผลกระทบเหมือนกันเพราะว่าปริมาณน้ำที่เยอะมากรวมถึงมวลน้ำที่กำลังจะเดินทางมา
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องใช้เวลาในการเดินทางถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับแต่ก็ยืนยันนะครับในเรื่องของการระบายน้ำเนี่ยเรามีการคาดการณ์นะครับว่าเราจะระบาย ช่วงไหนอย่างไรนะครับคือช่วงนี้ถ้าเรามองว่าอีก 4-5 วันน้ำนครสวรรค์จะเพิ่มเนี่ยตอนนี้เราระบายก่อน
ค่ะ
เพื่อให้มีช่องว่างหน้าเขื่อนเจ้าพระยานะครับในการที่รับน้ำเหนือที่จะมานะครับการระบายลงมานะครับก็จะอยู่ในอัตราประมาณสัก900ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีเนี่ยก็จะคล้ายๆต้นเดือนสิงหาที่ผ่านมาซึ่งฝนตกท้ายเขื่อนหน้าเขื่อนเหนือจังหวัดชัยนาทขึ้นไปนะครับซึ่งตรงนี้ครับการระบายดังกล่าวครับเรามองแล้วเนี่ย
ค่ะ
ลำน้ำเนี่ยมารับได้ประมาณสัก ที่จะเข้ากรุงเทพมหานครนะครับเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณสัก 3,500 เรามองว่าน้ำผ่านบางทรายเองของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
1,000 ถึง 1,500 ก็ประมาณสักครึ่งลำน้ำนะครับตรงนี้ผมคิดว่าน้ำที่ผ่านตัวนครสวรรค์เองครับมาสู่เขื่อนชัยนาทนะครับมาผ่านสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาเนี่ยก็จะกระทบเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำบางพื้นที่เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าก็จะไม่กระทบต่อเขตตัวเมืองและเขตเศรษฐกิจนะครับในเรื่องของน้ำปริมาณมวลประมาณตอนนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคงต้องไปดูนะครับว่า
อืม
ช่วงนี้มันเป็นช่วงต้นของฝนที่ตกหนักๆก็คงต้อง
ค่ะ ยังเพิ่งช่วงต้นเองซึ่ง
ช่วงต้นเองนะครับ
ก็ จะต้องมีพื้นที่
ใช่ครับ
รอรับปริมาณน้ำที่กำลังจะมีมาอีก
ถูกต้องครับเพราะว่าในช่วงเดือนกันยาเองเนี่ยกรมอุตุก็มีการคาดการณ์นะครับว่าปริมาณฝนก็จะตกมากขึ้น
ค่ะ
ร่องความโอกาสต่ำเนี่ยที่พาดผ่านภาคเหนือตอนบนเนี่ยก็จะเริ่มลงมาสู่
ค่ะ
ภาคเหนือตอนล่างมาสู่ภาคกลางตอนบนตรงนี้ครับมันก็ต้องมีการบริหารจัดการน้ำให้สอดรับกับปริมาณฝนที่ตกขึ้นในพื้นที่ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะรวมถึงในพื้นที่เองที่ทราบข่าวนะคะจากกรมชลประทานที่ได้มีการ ประชาสัมพันธ์ออกไปในเรื่องของการเร่งระบายน้ำก็คืออย่างที่บอกว่าตอบคำถามแล้วแหละในการหน่วงน้ำเนาะเราใน
ครับ
น้ำเราใช้แรงโน้มถ่วงของโลกก็ต้องใช้เวลาในการเดินทางแต่ว่า
ครับ
ทางกรมชลประทานก็ใช้เครื่องจักรเครื่องมือไปติดตั้งบางจุดเพื่อที่จะเร่งระบายน้ำให้เร็วขึ้นแต่ก็คือพยายามเต็มที่แล้ว
ครับ ครับก็เราพยายามระบายน้ำพร่องน้ำรอครับน้ำเหนือที่จะมาอยู่แล้วครับ
ก็ ค่ะ ค่ะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณดร.ธเนศสมบูรณ์มากๆนะคะที่มาไขข้อข้องใจให้กับ ประชาชนทุกคนนะคะซึ่งทางกรมชลประทานของเรานะคะก็จะมีตอบคำถามแบบนี้นะคะทุกวันนะคะก็รบกวนทุกท่านนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะได้ติดตามรับชมนะคะ รายงานสถานการณ์น้ำนะคะของกรมชลประทานนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ